Gogmazios มังกรดำที่ไม่ใช่มังกรดำ ตัวของมันเป็นเพียงมังกรยักษ์ที่เรือนร่างถูกปกคลุมด้วยน้ำมันดิบและดินปืนที่พร้อมปะทุตลอดเวลา ด้วยความที่ชอบกินดินปืนเป็นชีวิตจิตใจ ก็ทำให้บ่อยครั้งที่หลากหลายอาณาจักรมักถูก Gogmazios บุกจนวอดวาย เพียงเพื่อจะหาอาหารก่อนที่จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้คนมากมายต่างกล่าวขานถึงมังกรแห่งหายนะ ผู้สะสมร่องรอยของอารยธรรมมากมายบนร่าง ภายใต้ของเหลวเหนียวหนืดสีดำ ไม่ว่าจะเป็นศาสตรานานาชนิด จากหลากหลายห้วงเวลา ไปจนถึงศาสตราโบราณของอารยธรรมที่หายสาบสูญในฐานะผู้เฝ้ามองสงคราม แม้จะไม่ได้ร้ายกาจเท่ามังกรดำที่เปรียบได้ดังหายนะวันสิ้นโลก แต่ Gogmazios ก็เป็นมังกรที่อันตราย และพร้อมแผดเผาทุกสิ่งให้มอดไหม้ด้วยลาวาอันร้อนระอุ และลูกไฟมากมายที่ร่วงหล่นราวกับห่าฝนแห่งหายนะ จนนักล่าและสมาพันธ์ต่างต้องเฝ้าระวัง และจัดให้ตัวของมันนั้น เป็นหนึ่งในภัยอันตรายที่ต้องทุ่มทุกอย่างเพื่อหยุดยั้งเอาไว้